ดีครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเดินเข้ามาดูตลาดขายของมือสองนะครับนี่ในนี้มันก็จะมีพวกของเก่าพระเครื่องนะครับตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับ ตามนี้ครับ เข้ามาเดินดูครับผม ครับ มีดัมเบลนะครับวันนี้ นี่พวกโต๊ะพวกนี้ไม่แพงนะครับผมโต๊ะหมู่ก็มีครับวันนี้ ครับ พวกทีวี ครับ ของเก่าของโบราณนะครับนี่ใครดูเป็นที่ท่วมนะครับเซนเซย่าครับ ครับ ครับวันนี้มีพวกกองชุดครับหลุดมาครับนี่ พระอย่างเงี้ยนะครับผมไม่แพงนะครับผมเดี๋ยวจะซื้อครับ นี่ครับบรรยากาศภายในตลาดนะครับวางกันอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับผมของเก่าๆครับผม ครับ นี่พวก กล้องติดรถยนต์นะครับป้ายทะเบียนเก่าๆครับ ครับวันนี้จะเป็นพวกกระเป๋า นี่ครับ ดูครับอันนี้มีเบ็ดตกปลาด้วยนะครับ โอ้เยอะเลยนะครับ นี่ครับ พระเครื่องครับ ดูครับ วางปนๆกันอย่างเงี้ยครับ เยอะนะครับคนดูครับ สมาร์ทวอทช50 บาทครับสมาร์ทวอท อันนี้มีหนังสือพระ นี่ครับเสื้อผ้าก็มีครับตัวละ20 50หลายราคานะครับเยอะเลยครับเสื้อผ้า ครับนี่พวกเทปเก่าๆครับ กางเกงนี่ใครดูเป็นนี่ท่วมนะครับ ครับมือถือก็มีครับ นาฬิกาก็มีครับ ครับยาวๆเลยนะครับ เป็ดตกปลาอีกแล้ว พระเป็นกองเลย พัดลมเป็นชุดเลยนะครับ วันนี้ มีป้ายโค้กเก่าครับมีราคานะครับ เล่นไปนี่มีราคานะครับพวกป้ายโค้ก พวกอะไรนะครับ อะไรมอไซค์ ครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้านะครับ ตัวละ20 30 3ตัว100เยอะนะครับ นี่ดูครับคน ถูกครับตัวละ20ถูกกว่านี้ไม่น่ามีอีกแล้ว ยาวเลยครับ นี่ครับ ครับวันนี้ได้มา2รายการนะครับ อันนี้เป็นตะกรุดครับ นี่จันคูนะครับ อาจารย์จีนะครับ ผมนี่วัดหนองว่านะครับ อันนี้เป็นสิงห์พ่อกลวยนะครับ ผมโหวันนี้ท่วมอีกแล้วนะครับ ผมคู่นี้ได้มา4ใบแดงเองนะครับ ผมขอบคุณนะครับ ผมเดี๋ยวจะเปิดแบ่งปัน